บ่เข้าคือบ่เข้า
บ่เข้า บ่เข้าเลย บ่เข้า
เข้าคือเข้า
เออ เข้าคือเข้า เอาปากกาแล้วมันกับสมุดมัน
เพิ่นเขียนไว้แล้ว เพิ่นเขียน โอ้
บอกตัวนึงอีกนะ
โอ้ มีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้เพิ่นสอก่อน เพิ่นถามก่อน
เพิ่นไปเอาอันของอันนี้เพิ่น
พ่อ สูตรพ่อ
โอ้ เราไปเอาของอยู่
ทำมานานแล้วเหรอครับผม เข้าบ่อย
นานแล้ว
สถิตินี่เข้าบ่อยไหมพ่อ
เข้าบ่อย
โอ้
บ่เกินสามงวดสูงสุด อันนี้งวดนี้มันห่างเลยว่าต่องวดผ่านมา
คือ ไม่เกินสามงวดนี่คือเข้าเหรอครับพ่อ เข้าสามงวดติดอย่างเงี้ยพ่อ
เข้าติดเลย บอกจังซี่นะ คันสมมุติมันออกมาแล้วบ่เกินสามงวดติดว่าต่อ เอาออกตัวหนึ่งแล้วนะ
ครับ ครับ
งวดว่าหลังนะบ่ติดงวดหนึ่ง งวดสามติด
โอ้ จะเป็นแบบนี้ตลอด
เป็นแบบนี้ตลอด
ปี 68 นี่หลุดประมาณกี่งวดพ่อ
68 เลย
ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยครับ
โอ้ย งวดบ่ใครเฮ็ดเด้เลขอันนี้
บ่
บ่ใครเฮ็ด
เปิดเผย
มาเฮ็ดผู้เดียวเอา
โอ้
เลขไปเล่นเลขผู้เดียวก็มันก็ถืกเรื่อยนะ
ถืกเรื่อยเลยบ่พ่อ
ถืกเรื่อย แต่บ่มีเงินซื้อ
มีแต่บอกเขาอย่างเดียว
แต่บอกเขาอย่างเดียว พวกเขาก็ถืกนำอยู่
ว่า แล้วเขาให้ค่าน้ำชากาแฟบ้างไหม
เขาบ่ให้แล้ว คนชาวบ้าน
โอ้ เขาถืกเขาก็บ่ให้ค่ากาแฟ
บ่
บอกใครเขาไม่มีใครให้
เขาบ่ให้เลย
ถืกปานใดก็บ่ให้
บ่ให้
โอ้ย บอกทางช่องเด้อบาดนี้จังสิได้
ส่วนมากของพ่อเป็นบนหรือเป็นล่างครับ
มันบนจังหนึ่งล่างจังหนึ่ง มีสองชุด
มีสองชุด มีหลายหางบ่พ่อ
ชุดละสี่โต
ฮะ
ชุดละสี่โต
โอ้ ไม่หลายนะพ่อเนาะ
บ่หลาย
กลับด้วยไหม
กลับ เฮาให้กลับเอง แล้วแต่
ครับ
ใจเฮาว่าเท่านั้น
โอ้ ทั้งสองตัวสามตัวเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ย สองตัวแล้ว มันสามตัวบ่มี
เอาสามตัวไม่มีเหรอครับพ่อ
สองตัวอย่างเดียวบ่พ่อ
สองตัวอย่างเดียว
เขาตรงๆ บ่
เอาเขาตรง มื้อนี้เอาสี่ใส่เด้อ เลขหลักร้อย
หลักร้อยเอาสี่ใส่
ตามสถิตินี่เดินดีบ่พ่อ
เดินดีอยู่เด้
เป็นเลขสูตรอย่างเดียว ไม่มีฝัน
บ่มีฝัน เลขล็อกอย่างเดียว
ล็อกอย่างเดียว ล็อกเอาอยู่ไหมพ่อ
อยู่
โอ้
ล็อกออกเลยบ่พ่อ
ออกแม่งๆ สามงวด สูงสุด
อ๋อ ถ้าเลขล็อกสามงวดเลยบ่
เลขล็อกเองนั่นแหละ
เลขล็อกเอง
สำหรับ
สามงวดนี่ไม่ธรรมดานะพ่อเนาะ
สามงวดด้วยย้อนพุ้นแล้ว
เออ
คันพูด
คันผู้มีเงินหลายก็ได้
เข่งๆ
พ่อได้เลขมาแต่ไสก่อน สูตร
นี่ที่เฮ็ดเอง
ฮะ
ได้บอกต่อ
เฮ็ดเองบ่
เออ
โอ้ ถ้าอยากเรียนด้วยนี่สอนไหมพ่อ
บ่
บ่สอน
พวกชุดก่อนมาฮู้จักได้เหรอ วิธีเฮ็ดน่ะ
บ่
บอกเขาแล้ว สูตรยังฮู้เลย
โอ้
มันเป็นสูตรลับเฉพาะเนาะ
ลับเฉพาะ
คันบ่ถืกใจนี่บ่ปล่อยไปแท้
บ่ปล่อยเลยว่าซั่น
โอ้ ไม่ฮักนี่ไม่บอกเลยนะพ่อเนาะ
บ่ฮักบ่บอกเลย
แม่นอยู่ แสดงว่าพ่อฮักทางช่องอยู่ถึงมาบอกวันนี้เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็สิมีใจให้เฮาอยู่เด้
แม่น
เพิ่นบอกเฮาอยู่
ขอให้ได้ตัวเลขก็โอเคแล้วนะ ใช่ไหมครับพ่อ
มาถ่าแต่บ่าย 2 พุ้นเนาะ
ว่า
สอง
รอบ แต่บ่าย 2 พุ้น
จนว่าไปเอาควายเข้าคอก
บ่ได้เข้า นี่ลาบอยู่หั่นล่ะ เอากินน้ำ
เออ ไม่สนใจแล้วควายเนี่ย มาบอกเลขก่อนนะพ่อเนาะ
บอกเลขแล้วค่อยจะกลับไปเอาเอาของ
โอ้
แง้ม
ก็เลี้ยงผู้เดียวเท่านี้แหละ
บ่
เมียก็บ่มานำ บอกขายก็บ่ขายอยู่นี่
เป็นสูตรที่คุณพ่อห่วงนะ ถ้าไม่รักไม่บอกนะ FC นะ
เอาแง้มๆ สักตัวได้ไหม ขอแง้มๆ
มักตัวใด
สักตัวหนึ่ง
เอามัก เอาตัวมักเนาะ ตัวมักนี่คือตัวใดปู่ นี่ล่ะตัวใด
พ่อแง้มตัวเดียวดูเลข
อ่านให้แหน่
วิ่งตัวใดพ่อ วิ่งเนี่ย เอา
ไว้หมดไว้
วิ่งตัวใด
วิ่ง 8 เลย
28
มันจะได้
วิ่ง 8 วิ่ง 8 วิ่ง 8
ตัวเดียวบอก
ตัวเดียว
บนหรือล่างพ่อ
บน
บน
วิ่ง 8 ตัวเดียวบนนะคะ FC
กำลังเล่น 7 นะ
ล่างเล่น 7 มันกอดคอกันมามีโอกาสบ้างไหมพ่อ
แม่น
สำหรับเลขของพ่อวิ่งตัวใดพ่อ
วิ่ง 8
ตัวเดียว
ตัวเดียว รอง 2
วิ่ง 8 รอง 2
รอง 2
รอง 2 นะพี่น้อง
ถือว่าไม่หลายหาง
คู่พ่อสิให้จักโตข้างวันนี่ให้จักคู่
สองคู่เท่านั้นแหละ
มีแค่สองคู่ เลขจับคู่มีจักคู่เกาะ
นี่แปด แต่ที่มักอยู่สองตัวเดียวนะ
อ๋อ มีแปดคู่ แต่ว่าตัวเด็ดตัวดีมันน่ะ
แปดตัว เลขแปดคู่นั่นล่ะ
ค่ะ
แยกให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเหรอพ่อ
แม่น ล่างบนเป็นล่าง ล่างเป็นล่าง
ครับ เอาเทียบมันแยกให้ด้วยครับเด้อ
คือตรงนั้นไม่ได้
ล่างเป็นล่างครับ
เดี๋ยวจะบอกตัวหนึ่ง 00 จากว่า
นะ อีหยังพ่อ
00
00
00
00 นี่คืออะไรพ่อ
แล้วบอกตัวหนึ่ง
ว่า
บอกตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ อีกตัวนี้บ่บอกใครได้เนี่ย
00
บอกเนี่ย
โอ้
หมายว่า 400
400
400 พี่น้อง
400 เออ สี่สองตัว
ตรงกับเลขเสียกอันพ่อนิยมเลย 400 แล้วก็ได้
ขนลุกเลย
400 พี่น้อง 400
400
400 ด้วยเด้อพี่
400 นะคะ
ถ้าไม่ฮักนี่ไม่บอกเลยนะพ่อเนาะ
มันบ่บอกเลย
สูตรนี้ทำมากี่ปีแล้วพ่อได้มานี่
โอ้ หลายปีแล้วเพิ่นเฮ็ดนะ
ถึง 30 ปียังพ่อ
2-3 ปีแล้ว
ฮะ
เฮ็ดมา 2-3 ปีแล้ว บ่ค่อยบอกใคร
อ๋อ สูตรนี้
เอาเมียว่าจะมาตัวนี้ได้
แต่ก็เดินดีตลอด
เดินดีตลอด
ได้ซื้อพ่อบาท
ไปทางอื่นแล้วทางยโสเขาก็ถาม เขาก็ถือเรื่อย เขาถาม
ถ้าได้มาจากพ่อนี่คือเจ้ามือนี่ย่านเลยบอกพ่อ
เขาบ่บอกเจ้ามือ เขาบอกซื้อเองเลย
ว่า
โอ้ อันบาทนี่ล่ะพี่น้อง
สำหรับแนวทางบน พ่อเทียมจะให้วงกลมตัวใดครับ
เนี่ย 28 เนี่ย
28
62 ที่ 62
นี่ 62
วงกลมเลข 28 พ่อ
28 บนนั่นน่ะ
ครับ ไม่เกี่ยวกับล่างนะพ่อเนาะ 28 ชุดเดียวบ่พ่อ
ชุดเดียว
ครับ แนวทางล่างนะพ่อ
ล่างก็เล่นนั่นเล่น 72 อ่ะ
72
เซียน
ร้อยมักตัวนั้นล่ะเลขกัน 400 กันไว้เลยหรอก ลองเล่นเบิ่ง
ขนาดมาทีมน้อยเด้นี่ กล้องไหม
ตัวเลขของคุณพ่อเทียมนะคะ รับร้อยเอ็ด เพิ่นกับชัดๆไปเลยนะ
ครับ พ่อบอกว่าถ้าเกิดไม่ฮักไม่บอกเด้อ เอฟซี
บ่ฝันเลยเห็นบ่พ่อ
ครับอยู่
บ่ฝันจักเที่ย
บ่ฝัน บ่ฝัน เขาบ่
เพิ่นสิยกแล้วสิถือไปใส่ เพิ่นสิยกแล้วนี่
คือทำมาแล้ว 3 ปี เข้าแทบทุกงวดเลย
เข้าแทบทุกงวด
แต่ก็มีหลุดบ้างนะพ่อเนาะ
มีหลุดบ้าง
เออ ถ้าเข้าทุกงวดก็จะเหมือนอรหันต์นะพ่อเนาะ
มันคืออรหันต์ด้วย เดี๋ยวค่อยนำมาขาเจ้ามือ
ว้า
บอกว่าได้แบบนั้น
เอา บัดนี้พร้อมไปพี่น้อง
โตนี้ได้เป็นบ่พ่อ
ไปตัวไหน นั่นล่ะสองตัว
พร้อมแล้วบ่ เอา
พร้อม
พร้อมแล้วก็โชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะปู่ เอาพี่น้อง เอฟซี แคปหน้าจอ
ตัวม้วนไว้นะ
ตัวม้วนไว้ เออ เอามือลงต่ำๆ
เออ พอดี
เอามือออก
มือออกจากอันโตสุด เออ นั่นล่ะ เออ เหมาะปู่ เหมาะ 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 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ตัวม้วนไว้แล้วว่า
เซียนร้อยเอ็ดนะครับ พ่อเทียม
บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง แคปหน้าจอ
ร้อยเอ็ดนะคะ ชุดเต็มเลยค่ะ หันมานิดเดียวพ่อ นิดเดียว
บ่ชัด
หันหน้าคุณหันหน้าหัน
โอเคพ่อ พอดีแล้วค่ะ
เห็นไหม
โอเคนะคะ เดี๋ยวเด้อ ขยายกล้องให้เอฟซีเบิ่งคักๆก่อน บ่ชัดว่าซั่นเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆ
โอ้ ทางนั้นไลฟ์สดบ่
บ่ได้ไลฟ์เด้
บ่
สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเทียมนะครับ รับเมืองร้อยเอ็ดนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ บน 8 รอง 2 นะครับ จับคู่นะครับ จะมี 62 28 84 และ 40 นะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ